เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีรู้เรื่องครับผม ตรวจเลยฮะวันนี้ผมจะเป็นหนูทดลองให้อาจารย์ตรวจแค่นั้นเสร็จแล้วมาเลยครับไม่เอาตลกจิ้มลูกตานะครับผม
โอ้ ลองดูนะคะ
เอ๊ะไหนเอาออกดีครับจริงเหรอครับ
ค่ะ จริงค่ะ
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ
สวัสดีค่ะ
RAMA Get Ready เช็คให้ชัวร์เตรียมตัวก่อนมาครับกับมิกบรมวุฒิครับแล้ววันนี้มิกอยู่กับ
พัดค่ะเภสัชกรหญิงสุภัตตาพนาจารีตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพัฒน์วันนี้คุณพัฒน์จะพามิกมาชมแผนกไหนครับ
วันนี้นะคะเราจะมาที่นี่เลยค่ะ ศูนย์เลสิกโรงพยาบาล Ramathibodi ค่ะพี่มิก
อ๋อที่นี่เขาโด่งดังมากเรื่องการทำเลสิกด้วยเพราะคุณหมอทั้งเก่งแล้วก็สวย
ใช่ มีผู้เชี่ยวชาญมากมายเลยค่ะที่นี่วันนี้เห็นพี่มิกใส่แว่นมาด้วย
ครับผม
พี่มิกเนี่ยมีปัญหาเรื่องสายตาหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลยครับผมเพราะพูดตรงๆเวลาไปตรวจสุขภาพเนี่ยนะครับเช็คสายตาออกมาทุกทีจะ20เต็ม20ไอ้ที่ใส่แว่นเนี่ยนะครับเพราะว่าเอาไว้กันแสงครับคุณพัฒน์มีปัญหาเรื่องสายตาบ้างไหมครับ
อืม ไม่เลยค่ะนี่สายตาปกติดีมากเลยค่ะพี่มิก
ใกล้ไกลอ่านได้หมด
ใช่
เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีรู้เรื่องครับผม
อย่างพี่มิกเนี่ยสายตาปกตินะคะ ยังต้องใส่แว่นเลยค่ะ แล้วถ้าอย่างคนที่สายตาผิดปกติเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าที่เนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้าง
ไม่แน่นะบางทีคนอย่างผมคิดว่าตัวเองสายตาปกติมาเจอคุณหมอคุณหมออาจจะเจอว่ามันมีความผิดปกติโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
ใช่ค่ะ บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ตรวจเป็นประจำทุกปี
ถูกต้องอ่ะเชิญเลยครับ
ไปกันค่ะ
สาธุขออย่าให้เป็นอะไรขออย่าให้ตาเป็นไรขออย่าให้ตาเป็นไร สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะส
ครับ
ะ
วัสดีค่ะคุณมิกคุณพัฒค่ะ
และนี่ก็คือนะคะ คุณหมอวรินทร์จักรไพวงศ์ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุแพทย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอคือหัวหน้าทั้งหมดของ ศูนย์เลสิกเลยซึ่งไม่เพียงแค่นั้นนะครับคุณหมอเคยทำเลสิกให้กับพี่ชายผมด้วย
ศูนย์เลสิกค่ะ <laughs> ยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับซึ่งไม่น่าทำเลยครับทุกวันนี้มันจับผิดเก่งๆครับผม
เห็นชัด
จากที่ไม่ค่อยเห็นเห็นชัดแจ๋วเลยครับ
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะยินดีค่ะ
ครับจริงๆแล้วศูนย์เลสิกทำอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะหลักๆก็คือศูนย์เลสิกแก้ไขสายตาผิดปกติค่ะโดยวิธีการใช้เลเซอร์เป็นหลักนะคะซึ่งการแก้ไขสายตาผิดปกติมีหลายวิธีเลยใส่เลนส์เสริมก็ได้ยิงเลเซอร์ก็ได้หรือใส่แว่นใส่คอนแทคเลนส์ได้ทั้งนั้นแต่ว่าที่ศูนย์นี้เราทำมาเพื่อที่จะช่วยลดความจำเป็นในการใช้แว่นกับคอนแทคเลนส์
อ๋อแต่อย่างของมิกเนี่ยครับคุณหมอมิกไม่ได้สายตาสั้นไม่ได้สายตายาวแต่พอดีว่าอุ้มลูกแล้วลูกจะหล่น
ค่ะ
ลูกเกี่ยวตาขาวแหว่งไปหน่อยครับตอนนี้ก็เลยพยายามใส่แว่นเพื่อป้องกัน
โอ้ โอ้อันนี้ป้องกัน จริงๆแล้วสายตาผิดปกติเนี่ยบางคนไม่ทราบจริงๆเพราะว่าชีวิตประจำวันยังพอใช้ได้จะทราบอีกทีก็คือตอนที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา
อืม
งั้นบางคนที่รู้สึกมันเป็นปัญหาก็ถ้าไม่แน่ใจหรืออะไรก็ตามมาตรวจแล้วกันค่ะจะได้ทราบว่าแก้ไขอะไรได้บ้าง
แล้วจริงๆคนที่มีสายตาปกติควรมาตรวจไหมครับ
มีเขาเรียกว่าเป็นไมล์ของคนที่ควรจะต้องตรวจตานะคะเช่นโตมามีสายตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยพอสัก20สายตาจะคงที่ก็คือควรตรวจสักหนึ่งครั้ง
ก็คือแบบว่าเราไม่ต้องรอให้ถึงกับมีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะอันนี้พูดถึงกรณีปกติเลย20ตรวจสายตาสักทีหนึ่งจะได้ทราบพื้นฐานเพราะว่าถ้าเกิดเรามีสายตาผิดปกติแล้วเราก็ไม่ได้แก้ไข
อืม
มันเหนื่อยเหมือนกันนะคะสายตามันต้องเพ่งมันต้องเกร็งแล้วมันเกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาได้อันนี้ถ้า20แล้วสบายดียังไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะแนะนำตรวจทุก30 40 40เป็นอายุที่จำเป็นนะคะคุณมิก
ครับเน้นย้ำด้วย40พอดีครับผม
พี่มิกตรวจเลยดีไหมคะ
ค่ะ
ตรวจเลยฮะวันนี้ผมจะเป็นหนูทดลองให้อาจารย์ตรวจครับผม
อ๋อยินดียินดีค่ะ
ครับ
40เราจะเริ่มมีสายตาสูงอายุสายตาสูงอายุแปลว่าความสามารถในการเพ่งของเรายากขึ้นไม่ได้แปลว่าแก่แปลว่ามันแค่ยาก
อ๋อ แค่ยากนะฮะขอบพระคุณตรงคำว่าไม่แก่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
รักคุณหมอตรงนี้ฮะ
40เราจะได้ทราบสถานการณ์ว่าเราต้องช่วยเขาอย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็50 60ทุก10ปีอะค่ะประมาณนั้นกำลังดี
อ๋อสำหรับคนที่ทิ้งไว้นานๆแล้วค่อยมาหาคุณหมอหรือว่าเพิ่งเริ่มเป็นแล้วมาหาคุณหมอความยากง่ายในการรักษามันเหมือนกันไหมครับ
แต่ละโรคมีความยากง่ายไม่เหมือนกันถ้าแค่สายตาผิดปกติจริงๆโดยไม่มีโรคอื่นที่เป็นต้นเหตุก็ไม่เป็นไรมันก็แค่ไม่ได้รับการแก้ไขคนไข้ก็อาจจะมีเหนื่อยเมื่อยล้าเช่นสายตาไม่ดีแล้วก็ต้องเพ่งก็ปวดหัวปวดศีรษะเป็นไมเกรนได้แต่ถ้ามีโรคที่เป็นสาเหตุเช่นมีต้อกระจกที่ทำให้สายตาสั้นหรือสายตาเอียงอันนี้ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขตัวโรคเองมันดำเนินไปแล้วอันตรายได้นะคะนั้นก็
ครับ อ๋อแล้วอย่างถ้าเกิดคนได้ทำเลสิกไปต้องกลับมาทำใหม่ไหมครับ
การทำเลสิกคือเหมือนกับเราปรับแว่นถาวรเหมือนสมมติคุณมิกมีสายตาสั้นสมมติ50
ครับ
แล้วมาทำเลสิกหมอก็เหมือนกับใส่แว่นเบอร์50เข้าไปในตาถาวรให้
ครับ
แต่คนเราไม่ได้สายตาสั้นเท่านั้นไปตลอดชีวิตพอเราอายุมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเราใช้สายตาเยอะขึ้นเราอาจจะมีค่าสายตาเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นแว่นเบอร์เดิมที่เคยใช้ก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้แล้วแปลว่าสายตาที่เปลี่ยนไปจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขเพิ่มเติม
ครับ อืม ครับ
แสดงว่าถ้าอย่างนี้ถ้าแบบคนที่เคยทำเลสิกมาแล้วก็คือมีโอกาสที่จะสามารถทำซ้ำได้อีกในอนาคตใช่ไหมคะ
ประมาณอย่างนั้น ขึ้นอยู่ได้ค่ะมีโอกาสค่ะเพราะว่าการทำเลสิกจริงๆคือการเลเซอร์ที่ผิวกระจกตา
อ๋อค่ะ
ซึ่งผิวกระจกตาของคนเราบางคนเนี่ยมีผิวกระจกตาหรือเนื้อกระจกตาที่หนามากการยิงเลเซอร์ให้มันยุบลงก็ยังเหลือเนื้อพอที่จะยุบลงอีกหน่อยยุบลงอีกหน่อยได้เพราะฉะนั้นแปลว่าการแก้ไขก็ยังสามารถทำเพิ่มเติมได้
อืม
แต่คนบางคนมีกระจกตาหรือเนื้อกระจกตาที่ไม่มาก
อืม
ค่ะ
ก็แปลว่าอาจจะมีข้อจำกัดว่ายิงไปแล้วนะไม่ได้ละมากกว่านี้อันตรายละ นั้นแต่ละคนจะมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ก็คือดีที่สุดก็ต้องมาตรวจ
ต้องตรวจ ใช้
พอมิกถามหลายๆคนเรื่องเลสิกทุกคนจะแนะนำมาที่ศูนย์เลสิกของโรงพยาบาล Ramathibodi ที่นี่มีอะไรเด็ดครับผม
ค่ะ มีเด็ดหลายอย่างเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะแต่อย่างแรกเลยที่ต้องเรียนให้ทราบก็คือศูนย์เลสิกแห่งนี้เป็นศูนย์เลสิกแห่งแรกในประเทศไทยนะคะก่อตั้งมาเกือบ30 ปีแล้ว
โอ้โห
อื ม
งั้นพาไปดูของเด็ดๆเลยครับว่าทำไมที่นี่ถึงเด็ดเชิญครับ
เชิญค่ะ
พอมาถึงศูนย์เราก็จะเริ่มต้นด้วยการพบเจ้าหน้าที่เพื่อลงทะเบียน
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะมีการซักประวัติว่าวันนี้เรามีปัญหาอะไรที่จะให้ศูนย์เลสิกช่วยบ้างเราก็จะเริ่มต้นด้วยการวัดสายตาค่ะ
ครับ ไปครับวัดสายตากันเลยดีกว่า
ห้องวัดสายตา
ไปกันค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ ห้องนี้เป็นห้องแรกเราจะตรวจวัดค่าสายตากันนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของหมอจะใช้วิธีวัดอย่างละเอียดเลย
ครับ มาเลยครับไม่เอาตลกจิ้มลูกตานะครับผม
ลองดูนะคะ <laughs> ช่างหมอชำนาญมากค่ะไม่ต้องห่วง มิกมอง เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูว่าแสงสะท้อนที่ออกมาจากตาของคุณมิกนั้น มีค่าเป็นลบหรือค่าเป็นบวก คือแสงมันโฟกัสหน้าหรือหลังของเลนส์นะคะ
ครับ
ซึ่งพอเขาเห็นแล้วว่าท่าทางไปทางลบหรือบวก เขาก็จะใส่เลนส์ที่จำลองเพื่อแก้ค่าสายตานั้น
ต่อให้แผ่นนี้ใส่เข้ามาแล้วมัวก็ตามเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาจะทดลองว่าอันนี้มัว
อ๋อ
อันนี้ชัดถ้าไปทางมัวก็แปลว่าอันนี้ไม่ใช่อันที่แก้ปัญหาให้คุณมิก
ครับ อ๋อ
คือช่างของหมอเขาวัดแล้วเขาได้แสงที่ประมาณหนึ่งที่แตกต่างกันระหว่างสองเลนส์นิดนึงเขาจึงให้คุณมิก
ครับ
test ว่าอันไหนเป็นอันที่แก้ปัญหาได้ดีกว่า แย่ลงหรือดีขึ้นคะ
เอ๊ะไหนเอาออกสิครับ ไม่ใส่เลยดีกว่าครับ
โอเค แสดงว่าคุณมิกสายตาปกติจริง
โอ้
ๆ ค่ะ
ครับ
สุดยอดเลยพี่มิก
ให้อ่านให้ดูไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
โอเคลองได้ค่ะ
3925625639639259256 3
ว้าว คุณมิกมี super vision เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ คนปกติเห็นที่เส้นขีดเห็นขีดไหมคะ แต่คุณมิกเห็นเล็กกว่าขีดอีก คุณมิกเห็นมากกว่าคนทั่วไปสองแถวนะคะ
จริงเหรอครับแล้วฝั่งนี้คือ
เขาวัดสายตาแยกข้างกันทีละข้างอ่ะ
อ๋อ โอ้ยทำไมฝั่งนี้เบอร์กว่า96เออเฮ้ย
โอเคลองใส่ไปดูนะคะ
เหมือนเดิมอยู่ครับตอนนี้ครับ
เรตินอลใหม่ ไม่เป็นไรค่ะ เขาค่อยๆลองค่ะใจเย็นๆโอเค
อ๋อฝั่งนู้นดีกว่า โอเค5 9 6 3 2 3 2 5 9 6คือตาขวามีเอียงนิดหน่อย
ค่อยวัดละเอียด ถูกต้อง
แปลว่าหนักหนาไหมครับ
ที่ไม่ค่ะ ซึ่งถามจริงๆ คนปกติสายตาเอียง 75 ไม่ได้เป็นปัญหากับชีวิตเราไม่ต้องแก้ค่ะ คุณมิกยังไม่ต้องพึ่งแว่นและดีมากๆด้วยค่ะโอเค
ครับผม อุ้ย
งั้นห้องนี้ก็เอาไว้วัดสายตาเบื้องต้นค่ะว่าสรุปว่าคนไข้อาจจะไม่รู้ตัวว่าสั้นยาวเอียงเท่าไหร่
วัดสายตาเบื้องต้น
อันนี้ก็คือวัดให้ได้ค่าที่ถูกต้องชัดเจนจะได้เอาไปแก้ไขได้
ขอบคุณนะครับ
เราไปห้องอื่นกันต่อนะคะ
ไปอีกห้องหนึ่งต่อเชิญครับ